สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 10 ตุลาคม 2567 ค่ะสำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำยังคงปรับตัวลดลงอีกประมาณ 15 เหรียญท่ามกลางแรงเทขายทำกำไร และการแข็งค่าของดัชนีดอลลาร์ โดยดัชนีดอลลาร์กลับมาทรงตัวแถวบริเวณ 102.87 จุดในเช้านี้ โดยมีแนวต้าน Fibonacci Retracement 50% อยู่ที่ระดับ 103.12 จุด และสำหรับวันนี้ตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญของสหรัฐได้แก่ Core CPI Month on Month CPI Month on Month และ CPI Year on Year คาดว่าจะออกมาลดลงจากเดิม ขณะที่ Unemployment Claim คาดการณ์ว่าจะออกมาเพิ่มขึ้นจากเดิม ทั้งนี้หากตัวเลข CPI ออกมาตามที่คาดการณ์อาจส่งผลให้เฟดปรับลดดอกเบี้ยได้มากขึ้น ซึ่งเป็นผลบวกต่อราคาทองคำ ด้านค่าเงินบาทยังคงในทิศทางอ่อนค่า ซึ่งส่งผลให้ราคาทองคำไทยปรับตัวลดลงตามราคาทองคำตลาดโลกได้ไม่มากนัก ซึ่งราคาทองคำตลาดโลกปรับตัวลดลงมาประมาณ 2% ขณะที่ราคาทองคำไทยปรับลงมาประมาณ 1% วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำยังอยู่คงในช่วงการปรับฐาน โดยวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะอยู่ในกรอบแนวรับสำคัญในระยะที่ระดับ 2,600 เหรียญ ซึ่งอาจหลุดระดับดังกล่าวอาจจะมีแนวรับถัดไปที่ระดับ 2,580 เหรียญ และมีแนวต้านระดับ 2,640 เหรียญ สำหรับ Gold Line Future คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ 2,610 เหรียญ และแนวต้านที่ 2,670 เหรียญ และ Gold Comex คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ 2,605 เหรียญ และแนวต้านที่ 2,665 เหรียญ ในส่วนของราคาทองคำไทยจะมีแนวรับระยะสั้นที่ 41,000 บาทต่อบาททองคำ และมีแนวต้านที่ระยะสั้นที่ 41,600 บาทต่อบาททองคำ ภาพรวมราคาทองคำไทยยังอยู่ในช่องทางปรับฐานเช่นเดียวกับราคาทองคำตลาดโลก สำหรับแนวรับที่ 1 ในวันนี้ 2,580 เหรียญ แนวรับที่ 2 2,570 เหรียญ แนวต้านที่ 1 2,640 เหรียญ และแนวต้านที่ 2 2,650 เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ